ยิงอย่างเดียวนะฮะ
อืม ยิงสองคนน่าจะเร็วขึ้นด้วยซ้ำ เคลียร์พื้นที่ก่อนไหม
ธนู LuangKhai ธนู LuangKhai เวลอะไร
เวลสามครับ ว่าจะอัพต่อเห็นคุณอำชวนตีก็ น่าจะได้แล้วมั้ง
จัดเลยฮะป่ะ พร้อม
เอสซิโก้ รอบนี้มาคู่เราไม่มาคนเดียว มันน่าจะสลับกันจุกได้ ผัดกันล่อ
มันเกิดบนฟ้านะครับ ตรงกลางหัวเราเลย
โอเค วืด มันไม่ลงพื้นอ่ะ
ยิงธนูธรรมดาก่อนเดี๋ยว
ผมยิงแต่ธนูธรรมดานี่แหละ ผมไม่มีธนูอื่นเลย
เห็นไหมดูเลือดมัน
อืม ลดเร็วอ่ะ
อันนี้ ยิงฟรีฮะยิงฟรี
บอสเหมือนมินิบอสเลย เหมือนตัวล็อกที่อึดกว่า โห ผมยิงไอ้นั่นเป็นชั่วโมง ไอ้
อันนั้นมันไอ้บนไม้มันกันธนูครับ
อืม
ต้องใช้บัตร
ผมก็ไม่กล้าไปตีใกล้ๆ <laughs> เจ็บเหมือนกัน ไว้ ถ้าไปกับเพื่อนได้ผลัดกันเข้าไปสกรรม มันดรอปอะไรนะฮะ
มัน drop น้ำตามังกรที่จะไปคราฟ คราฟโต๊ะใหม่
แค่โต๊ะเองเหรอ
ใช่โต๊ะอันนี้ทีเนี้ยโต๊ะมันจะ
อืมเพราะว่าแร่มัน
ไปคราฟ
มัน drop จากมอนไปเลย
ไปคราฟ ไปคราฟที่หลอมแร่ใหม่โต๊ะอันนั้นน่ะ
อ๋อ ที่ต้องใช้ที่หลอมแร่อันใหม่เข้าใจละ
ก็จะ มันก็จะเป็น black metal
ผมจริงๆมันก็ควรจะเกี่ยวกับแร่นั่นแหละถูกแล้ว ที่มันจะหล่น
เล่นเลโกลัสนี้ต้องหัดหมุนหมุนนะครับ
อุ้ย โดนลอสเกือบโดน ทียังไม่เจ็บ ทำไมมันวิ่งมาหาผมวะ เฮ้ย กิ้ง ติดอะไรวะ ติดก้อนหิน ไม่ได้เคลียร์พื้นที่ให้กว้างๆ หลบ อยากเอาหอกเข้าไปแทงอ่ะ ได้ไหม ผมว่าน่าจะเจ็บอยู่นะ ดีไหมคุณนำ <laughs> เดี๋ยวให้ใกล้ตายก่อนแล้วกันนะ
ผมก็อยากลองนะ ลองมา
เดี๋ยวดิคุณนำ ทีละคน ผมยิงยื้อก่อนนะ เอาดีกว่า มา สี่สิบเก้า
บล็อกได้ด้วยวะ
อุ้ยเจ็บอยู่นะ
บล็อกได้
มันบล็อกเหรอ
ผมบล็อกมันได้ครับ
อ๋อ
พอ stamina เยอะสบายไหม
สบาย อันนี้เรื่องจริงเลยครับ อาหารสำคัญนะเราวิ่งมาโดนน้ำแข็งนี่ เราไม่ ไม่แข็งใช่ไหมเนี่ย
ทุบได้มันแค่บล็อกไม่ให้เราหนี
อ๋อ บล็อกทาง เดี๋ยวรอมันลงมาต่ำอีก เดี๋ยวผม ผมยังไม่ลองเอาโล่
จะตาย
Serpent บล็อกว่า damage มันเข้าเท่าไหร่
เดี๋ยวรอมันลงพื้นก็ลงอยู่นี่หว่า
มันไปลงไกลดิ มันลงแถวนี้วะ
ลูกธนูเหลือเท่าไหร่อะโหผมเหลือครึ่งหนึ่งเกินครึ่ง
เยอะ ยิงไปประมาณ หกสิบเจ็ดสิบดอกเอง มีอยู่สองร้อย โอ้โห มันไม่ลงมาแน่เลย
แต่มันจะลอยขึ้นฟ้าอีกทีผมว่ามันตายก่อนอะ
ใช่ ไปดีกว่า
เอาให้
อ่า เดี๋ยวรอรอดีกว่า ผมอยากเอาโล่ Serpent บล็อกดูว่าได้เท่าไหร่ ลงไหนวะ มันจะพ่นสายฟ้าใส่เราก่อนใช่ไหมเนี่ย นี่ไง ลง ลงมาเซ ลงไหนวะน่ะ อ๋อ
สวย
ลงซะสูงเลย
ลอง
มันอยู่กับนี่กับที่
มันอยู่บน พื้นคนละระดับ
ทิ่มแม่งเลย เฮ้ย กระตุก
มันค้างอะดิ
<laughs> อาหารมาแล้ว บล็อก บล็อกเต็มเต็มดูดิ มันไม่ตีอ่ะ
มันติดอะไรอะ
มันโง่มาก
ลงมาลงมาลูก
<laughs> มันติดก้อนหิน
ลงมาลูก
ติดก้อนหินว่ะ
เอาไอ pickaxe จะฆ่ามันซะงั้นเอาไม่ลงมามันติดไอ obsidian
นี่ไงเข้า หนึ่งจุดหก บล็อกได้ เก้าสิบสี่ บล็อกแบบไม่นั่นเลยนะ เออ จริงๆด้วย แทงมันดีกว่า พอละ Moder Tear
เออได้ buff ใหม่ละ buff เนี้ยมันจะเวลาหลวงไข่แล่นเรือใช่ไหม หลวงไข่กด buff ไม่ว่าเรือจะเลี้ยวไปทางไหนลมจะไปทางนั้น
โอ
คือลมจะตามเรือ
้ yes อยากได้มานานแล้ว เบื่อลมอ่ะบางที ขอบคุณมากคุณนำ นอนดีกว่า